สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆมาชมออเดอร์ที่นอมจะจัดส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะคะออเดอร์ของคุณนายแหวนเพชรนะคะเพื่อนๆ คุณนายแหวนเพชรรวม 15 สีไม่รวมสีที่ใกล้เคียงกันนะคะ สีที่ใกล้เคียงกันนำใส่ให้ไปในมัดเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เป็นสีที่แยกเห็นชัดเจนก็จะอยู่ที่ 15 สีนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่ง 2,000 กิ่งนะคะ 2,000 กิ่งนะคะ ส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ สีประมาณไหนกันบ้างนะคะ ก็จะมีสีขาวนะคะ สีขาวแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวนะคะ ขาวเนี่ยจะมี2โทนนะคะเพื่อนๆเป็นสีขาวเลยนะคะ แล้วก็เป็นขาวมิ้นท์นะคะ ลักษณะกิ่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีคนละสีกันนะคะ ขาวเนี่ยจะเป็นก้านขาวนะคะ ก้านขาวก้านออกสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นขาวมิ้นท์นะคะ ขาวมิ้นท์ลักษณะจะเป็นอมเหลืองแบบนี้นะคะ สีขาวแต่ว่าเป็นขาวขุ่นๆนะคะ น้ำเรียกว่าขาวมิ้นท์นะคะเพื่อนๆ กิ่งเขาจะเป็นสีแดงนะคะ กิ่งแดงแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือขาวมิ้นท์นะคะ นี่สวยเหมือนกันทั้งสองสีเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นสีชมพูค่ะ ชมพูนี้จะเป็นสีที่เป็นชมพูที่มีริ้วเป็นสีทองนะคะ เวลาโดนแดดจะเห็นชัดกว่านี้นะคะ เป็นริ้วประกายสีทองทองนะคะ นี่ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสี อันนี้ที่บอกว่าความจริงเขาเป็นสองสีนะคะ แต่ว่านำรวมไปให้เลยนะคะ ก็คือมีใจกลางแดงนะคะ กับใจกลางบานเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่ใจกลางแดงกับใจกลางบานเย็น แต่ว่ากีบเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ จะนับเป็นสองสีก็ได้นะคะ หรือว่าจะ แยกจะรวมเป็นสีเดียวก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็เห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างใจ เกสรนะคะ สีบานเย็นแล้วก็เกสรสีแดงค่ะ สีแดงอมส้มหน่อยนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ สีแดงอมส้มแบบนี้ค่ะ สวย สวยมากๆนะคะ กิ่งเขาจะยาวมากเลยนะคะ สีนี้ ขนาดของกิ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับสี <coughs> ของดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่างสีนี้นะคะ นี่ กิ่งอ้วนๆ สั้นๆอ้วนๆนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ <coughs> มีสีออกบานเย็นนะคะ เป็นทูโทนนะคะเพื่อนๆ มีลายนะคะ สีบานเย็นลายทองแบบนี้ค่ะ สวยๆนะคะ เป็นประกายทองแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีเหลืองเข้มนะคะ เหลืองเข้มจะใกล้เคียงกับสีทองนะคะ สีทองอยู่ด้านหลังสุดเลยนะคะ อันนี้เหลืองเข้มนะคะเพื่อนๆนี่เหลืองเข้มแต่ว่าอยู่ใกล้กันก็ไม่ใช่สีเดียวกันนะคะสวย แล้วก็สีแดงค่ะ สีแดงเหลืองอ่อนนะคะ ด้านหลังแล้วก็ด้านหลังสุดเลยก็คือสีทองนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองนี่ด้านในเขาจะเป็นกลีบลายนะคะ อันนี้เหลืองกลีบลายนะคะ เพื่อนๆนี่สวยนะคะ เหลืองกลีบลายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีเหลืองกลีบลาย แล้วก็ อันนี้นี่ เขานำตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะคะ เขาก็จะบานไม่ค่อยใหญ่ ปกติเนี่ยสีนี้จะเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ เพื่อนๆที่เกสรฟูๆเหมือนสีแดงกับสีทองนะคะ สีบานเย็นนะคะ เรียกว่าสีบานเย็น แล้วก็จะมีสี บานเย็นสะท้อนแสงปนไปด้วยนะคะ จะนับเป็นสองสีก็ได้ เป็นสีบานเย็นเกสรฟูๆแล้วก็ อีกเกสรฟูอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกสีหนึ่งเขาจะออกเป็นสะท้อนแสงนะคะ เวลาโดนแดดเขาจะออกเป็นสะท้อนแสงหน่อยนะคะ คุณนายแหวนเพชรนี่สีเขาจะใกล้ๆเคียงกันนะคะเพื่อนๆนี่ ออเดอร์นี้น้องก็จะส่งให้ลูกค้าที่สระบุรีนะคะอำเภอมวกเหล็กนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ15สีสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่นับสีที่ใกล้เคียงกันนะคะ นี่ ได้กิ่งพันธุ์ไปแล้วนะคะ ท่านไหนที่ได้กิ่งพันธุ์นะคะ แกะกล่องนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาปลูกไม่ต้องพรมน้ำนะคะไม่ต้องให้โดนแดดแล้วนะคะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ แบบนี้เลย แกะกระดาษที่นำห่อออกนะคะ แล้วก็วางแยกใบที่หลุดร่วงออกนะคะ ใบที่หลุดร่วงเนี่ยมีเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกตินะคะ อาจจะมีใบหลุดร่วงเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ หลังจากที่เราเปิดกล่องขึ้นมาก็แยกใบร่วงออกนะคะเพื่อนๆ แยกใบร่วงออกแล้วก็นำกิ่งพันธุ์แยกออกมาวางผึ่งไว้ไม่ต้องผึ่งพัดลมก็ได้เอาวางไว้ในที่ร่มนะคะ วางไว้ในที่ร่มมีเวลาก็ค่อยๆปักไปนะคะ มีเวลาก็ค่อยๆปักไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากนะคะ ความจริงดอกเขาจะโตกว่านี้นะคะ แต่ว่านำตัดช่วงเย็นแล้วนะคะ ช่วงเย็นของเมื่อวานแล้วก็ผึ่งพัดลมไว้ทั้งคืน วันนี้ก็ทำการแพ็คเพื่อที่จะนำส่งให้ลูกค้านะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อดอกไม้ทักไลน์ ID นำเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 095 ค่ะ 219 7328 นะคะ จะโทรหรือว่าจะไลน์ก็ได้นะคะ มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือคุณนายแหวนเพชร ใครที่สนใจสั่งซื้อก็แจ้งนำได้เลย คุณนายแหวนเพชรนะคะ ส่วนคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้แพรจัมโบ้นะคะ ก็มีจำหน่ายนะคะเพื่อนๆ คุณนายดอกซ้อนนะคะ ใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ